มาเก็บดักแด้ขี้เหล็กนำกันค่ะพี่น้อง จัดการเลยค่ะคุณแม่ เบิ่งค่ะ เต็มต้นไปเบิดเลยพี่น้อง โอ้ เต็มเลยค่ะน้อง บ่แม่นสิเป็นพันๆ ตัวมันติค่ะต้นเดียว เฮ็ดหยังกินแน่แม่
อีขั่ว
ขั่ว
ทอด
ทอดติ ของแซ่บนะคะ
ทอดใส่เกลือแซ่บๆ หน่อย
โลหนึ่งว่ามันสิ 300-400 ติพี่ไก่
แม่นๆ ราคาดีดี
มาเก็บครับพี่ไก่ Channel ครับพี่น้อง
เบิ่งแน่พี่น้อง ก็ว่าผลเสื้อโตบวม
โอ้ อยู่นำกันสามตัวสี่ตัวเลยพี่น้อง
ใช้บ่ไหวหรอก
ถืกใจคุณแม่เป็นยังนะคะ เฮ้ย นี่แม่ นี่แม่ ว้าย โอ้ย
ต้นนั้นขี้เหล็กหลายบ่
เยอะแยะ
บ่หลายปานใดเด้ มันเป็นขี้เหล็ก แต่ว่ามันเฒ่าแล้วทั้งนี้ โอ้ หอยเต็มเลยแม่ บ่ ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องครับ ผู้ลางคนก็บ่เคยเห็นเด้พี่น้อง ของแซ่บ ของแซ่บค่ะ ของแซ่บ กลิ่นหอมหอมคือจั่งดักแด้บ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง โทษนะแม่ โอ้ย เอ้ย เบิ่งพุ่มนี่พี่น้อง สุดยอดเลย ดักแด้ขี้เหล็กนะคะ เฮ้ย หนอน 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 หนอนนี่ค่ะ ว่ามันสิเข้าฟัก
บางทีคันหมู่เพิ่นอยู่สูงอยู่อะไรเพิ่นสิห่านเอาทั้งกลางกันได้เด้
แม่น
เพิ่นหูดใบใส่ถุงปุ๋ยไปเก็บอยู่บ้าน
ขึ้นต้นไม้เพิ่นอยู่หน้าบ้านนะพี่น้อง <laughs> ต้นผักขี้เหล็กจนว่าบ่เหลือกัน เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งต้นผักขี้เหล็ก โอ้ งานนี้แหม ว่าน่ะ งามครับ โอ้ ว่าน่ะ นี่ต้นผักขี้เหล็กที่เพิ่นขึ้นครับพี่น้องเบิ่ง ใบบ่เหลือเลยค่ะ เหลือแต่ก้านพี่น้อง ห้อยเต็มต้นอยู่เด้อค่ะ ก็มีอยู่เด้ออยู่ต้น ต้นขี้เหล็กก็มีค่ะ บ่นี่ห้อยระยงระยางอยู่นี่พี่น้อง แต่ว่าด้านนี้มันแก่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นดักแด้ขี้เหล็กที่เฮาเก็บได้ในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มีแต่โตงามเลยค่ะพี่น้อง เอาไปขั่วนะคะ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง